3วิธีจีบผู้ชายก่อนแบบเนียนๆครับ 1. เริ่มบทสนทนาอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าไม่เริ่มทัก ความรักก็ไม่เกิดหรอกครับ อยากคุยต้องกล้าๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะมาเสียดายทีหลังนะครับ 2. หยอกล้อพอเหมาะพอดี ผู้หญิงต้องมีมุกตลกบ้าง หยอกล้อวันละนิดๆหน่อยๆ ช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นได้ แต่ก็ไม่มากเกินจนเหมือนก่อกวนนะครับ 3. เป็นตัวของตัวเอง จีบผู้ชายด้วยความเป็นธรรมชาติของเรา เพราะถ้าเราไม่เป็นตัวเอง ในอนาคตคงคบกันไม่รอดนะครับ เพราะหากเราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับใครสักคน เขาต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้นะครับ คุณว่าถูกต้องไหมครับ